สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมผลงานของร้านตะวันบ้านน๊อคดาวน์แอนด์กาแฟสดนครสวรรค์นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านงานไม้จริงแต่ลูกค้าอยากสั่งออเดอร์ให้ทาสีไม้นะคะ บ้านหลังนี้เราจะไปส่งที่อัมพวานะคะ เดี๋ยวพาดูรอบตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านตัวนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 12 เมตร ลึกอยู่ที่ 9 เมตรนะคะ เดี๋ยวพารอดูรอบตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นงานไม้จริงนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีน้ำมันทานะคะ นี่ตัวนี้เป็นตัวห้องน้ำนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวเราพารอบดูรอบตัวบ้านก่อนนะคะ อันนี้ดูรอบตัวบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูตัวในตัวบ้านกันนะคะ ราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ราคา 650,000 นะคะ ค่ะดูรอบตัวบ้าน นี่เดี๋ยวไปขึ้นในตัวบ้านกันนะคะ อันนี้เรามีโต๊ะให้ลูกค้าไว้นั่งเล่นฝั่งระเบียงนะคะ บ้านยกสูงอยู่ที่1.20 เมตรนะคะ บันได 5 ขั้น บันไดของเราเป็นไม้มะค่าโมงนะคะ ตัวพื้น เป็นไม้มะค่าโมง อันนี้เป็น ศาลานั่งเล่นนะคะ อันนี้จะมีห้องนอน เล็ก1ห้องนะคะ ห้องเล็กของเราอยู่ที่3 คูณ 3นะคะ อันนี้เป็นงานที่ลูกค้าออเดอร์ไว้นะคะ ออกไปก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ค่ะ นี่ประตูเข้าไปเป็นห้องโถงนะคะ ห้องโถงของเรานี่กว้างอยู่ที่3 คูณ 6นะคะ 6 เมตร 3 เมตร 50 คูณ 6 เมตรนะคะ ประตูออกไปด้านหลังแล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราอยู่ที่3 คูณ 2นะคะ เป็นฝ้าหลุมนะคะ ฝ้าหลุม2ชั้น เปิดประตูออกไปก็จะเป็นห้องนอน สามารถทะลุถึงห้องโถงได้ เราเล่นระดับไว้ให้นิดหน่อยนะคะ สามารถออกประตูตรงหน้าบ้านได้ ระเบียงของเราจะกว้างนะคะ มันเป็นศาลานั่งเล่น โดยใช้ฝ้าหลุมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจชมผลงานของร้านตาวันบ้านน๊อคดาวน์แอนด์กาแฟสด ร้านตั้งอยู่สายเอเชียนะคะ ทางขาเข้านครสวรรค์จะอยู่ด้านขวามือ นะคะ หรือสนใจติดต่อ 0822429263 นะคะ สวัสดีค่ะ